Wishlist งานหนังสือ draft แรกมาแล้วค่ะ สิบ เล่ม สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ ที่บอกว่า Wishlist อันนี้เนี่ยเป็น draft แรกเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปส่อง line up ของสำนักพิมพ์ต่างๆเลยค่ะ ว่ามีหนังสืออะไรออกมาใหม่บ้าง แต่ว่าทั้ง สิบ เล่มเนี้ยเป็น สิบ เล่มที่พลอยเห็นในโซเชียลแล้วก็จดโน้ตเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็บางเล่มก็เห็นรีวิวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยน่าสนใจมากเลย ก็เลยคิดว่าเป็น สิบ เล่มที่ตัวเองน่าจะไม่ได้พลาดสำหรับงานนี้ เออ มีภาคต่อของเล่มที่อ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ต้องอ่านต่อแล้วอะไรอย่างงี้ด้วย อ่ะ ก็สามารถเตรียมจดกันได้เลยนะคะ สิบ เล่มคิดว่าวันนี้คงน่าจะไปกันได้อย่างรวดเร็ว มีทั้งนิยายแล้วก็หมวดพัฒนาตัวเองด้วย เออ ก็จะขอไล่ไปตามสำนักพิมพ์แล้วกันนะคะ เพื่อความง่ายในตอนที่แบบเราจะไปซื้อ โอเค งั้นขอเริ่มที่สำนักพิมพ์ Page Publishing ในเครืออมรินทร์นะคะ มีสองเล่มที่พลอยเล็งไว้ อันแรกก็คือ The Vegetarian ค่ะ เอ่อ ชื่อภาษาไทยก็คือใช้คำว่า The Vegetarian เลย เป็นหนังสือที่ผู้เขียนเนี่ยได้รับรางวัลด้วยนะ เขาได้รับรางวัล Nobel Prize in Literature นะคะ เป็นนักเขียนเกาหลีใต้คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ หนังสือเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เขาฝันแล้วพอตื่นมาก็เลยอยากจะเทิร์นตัวเองไปเป็น vegetarian ไปกินมังสวิรัติ เออ เขาบอกว่าแบบเนี่ยนางเอกอะไม่ได้ถูกผีสิงนะ ไม่ได้จะลดน้ำหนัก ไม่ได้ทำเพื่อความศรัทธาหรือว่าศาสนาอะไร ไม่ได้จะรักษาโรคอะไรเลย ไม่ได้เพื่อสุขภาพด้วย แต่บอกแค่ว่าฝันร้าย เออ ฝันร้ายเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ก็เลยตัดสินใจว่าก็จะเลิกกินเนื้อแล้วก็เปลี่ยนแปลงนิสัยการกินทีนี้เขาบอกว่าการตัดสินใจของเธอเนี่ยนำไปสู่ความตึงเครียดแล้วก็ความขัดแย้งในครอบครัวและชีวิตสมรส เธอค่อยๆแยกตัวจากสังคมแล้วก็ดำดิ่งสู่โลกส่วนตัวอันแปลกประหลาด ซึ่งสะท้อนการต่อต้านอำนาจและก็กรอบสังคมที่กดขี่ผู้หญิงเอาไว้ เราจะเห็นทั้งแบบความรุนแรงการดิ้นรน การยอมจำนน การต่อต้าน ความปรารถนา นี่คือนวนิยายสะท้อนความเป็นมนุษย์อันเย้ายวน งามสง่า บ้าคลั่ง แล้วก็น่าขนลุก สำหรับเรานะ มันน่าสนใจตรงที่ว่าเรื่องราวอ่ะ มันอาจจะดูง่ายเนาะ แค่การเปลี่ยนพฤติกรรมการกินจากคนที่กินเนื้อสัตว์ไปเป็นวีแกน ไปเป็นเวจเทเรียน แต่ด้วยความที่แบบนักเขียนน่ะ เป็นนักเขียนรางวัลโนเบลอ่ะ เลยมีความคาดหวังว่ามันน่าจะมีอะไรอยู่ในหนังสือนอกเหนือจากแค่เรื่องนี้ เออ และที่เปรยๆมามันก็ดูแบบมันน่าจะสะท้อนสังคมได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นงานของเกาหลีใต้นะคะ เล่มนี้ก็เลยเป็นเล่มแรกที่คิดว่ายังไงก็จะต้องได้ไปตาม อีกเล่มหนึ่งจาก Page Publishing นะคะ ก็คือมนุษย์ร้านสะดวกซื้อ ตอนแรกเล่มเนี้ยไม่ได้สนใจเลย จนกระทั่งแบบเออได้เริ่มเห็นรีวิวในแบบใน Instagram ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นเล่มที่ก็สะท้อนสังคม ในยุคใหม่ได้ค่อนข้างน่าสนใจก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะคะ ก็คือว่าตัวละครหลักเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะเขาเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อที่แบบอายุ สามสิบหก แล้วยังไม่มีครอบครัว แล้วก็ไม่ได้มีงานประจำอะแต่ว่าทำงานในร้านสะดวกซื้อเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานกว่า สิบแปด ปีแล้วก็คือเหมือนกับว่าตั้งแต่เรียนจบอะเรียนจบมหาลัยปุ๊บก็แบบทำงานเป็นพนักงานในร้านสะดวกซื้อเลย ชีวิตก็เลยวนเวียนอยู่กับร้านสะดวกซื้อ ทำงานในร้านสะดวกซื้อ รับประทานอาหารจากร้านสะดวกซื้อ ความสะอาดเรียบร้อยของร้านกับเสียงตะโกนทักทายว่ายินดีต้อนรับ ช่วยทำให้เธอนอนหลับอย่างเป็นสุขในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ว่าจนกระทั่งมีพนักงานผู้ชายคนหนึ่งที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิตว่าต้องการหาคู่แต่งงาน อืม มันเหมือนแบบมีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างแตกต่างกันมากๆของสองตัวละครนี้นะคะ แล้วก็เขาก็พูดจาที่แบบทิ่มแทงจิตใจของนางเอกมากๆ เออ ว่าแบบการใช้ชีวิตอยู่ในร้านสะดวกซื้ออย่างนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าอับอาย อ่ะ มันก็เหมือนเป็นการสะท้อนมุมมองหรือว่ามาตรฐานทางสังคมอะไรบางอย่างที่แบบมันถูกเซตเอาไว้ เออ แต่ว่าใครบางคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตที่มันไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของสังคม บรรทัดฐานของสังคมอ่ะ กลับกลายเป็นว่าถูกวัดคุณค่าว่าเป็นมนุษย์ที่ช่างน่าอับอายอะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็รู้สึกว่าเป็น เป็นการบอกเล่าชีวิตของตัวละครในมุมมองที่น่าสนใจอืม เนี่ยเขาบอกว่าทุกวันก็จะต้องเผชิญกับการตั้งคำถามของสังคมว่าทำไมถึงไม่ทำงานประจำ ทำไมไม่แต่งงาน แล้วทางเลือกที่แตกต่างของเธอเนี่ยมันผิดหรอ เออ ก็ในเมื่อเขาก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากจะแบบไปทำความเข้าใจชีวิตของเคโกะ อ่า ผู้หญิงคนนี้เนาะ แล้วก็แบบเออ วิธีการที่เขาใช้ชีวิตแล้วก็จัดการกับบรรทัดฐานต่างๆเหล่านั้นทางสังคมอะไรเงี้ย เขาแบบสุดท้ายแล้วเขา เขาใช้ชีวิตยังไง เออ แล้วยังยึดถือตามคุณค่าของตัวเองอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ด้วยวิธีการใด สำหรับเราก็เลยเป็นแบบเป็นเรื่องน่าสนใจมาก ถัดมานะคะก็คือจากสำนักพิมพ์คูปค่ะ ของพี่เอ๋นิ้วกลมนะคะ เล่มนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าฮอตมากแล้วก็ด้วยความที่เราก็ทำธุรกิจด้วยก็คิดว่าเป็นเล่มที่น่าสนใจเพราะชอบอ่านประสบการณ์ของคนที่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจที่ทำธุรกิจมาจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือ เอ่อ ชื่อว่าประสบการณ์จริง อ่า ของคุณปลาไอเบอรี่นะคะ ถ้าใครรู้จักก็จะนึกออกแหละเนาะว่าแบบ เอ่อ คุณปลาเขาก็เป็นเจ้าของร้าน <laughs> เจ้าของร้านอาหารอร่อยเยอะแยะมากมาย แต่ละร้านของเขาเนี่ยเขาก็จะแบบโฟกัสไปที่อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย แบบเป็นเฉพาะทางไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเป็นหนังสือที่น่าจะถ่ายทอดไอเดียแล้วก็ความคิดกลยุทธ์ใดๆที่เขา มีแนวคิดสะท้อนออกมาในการทำธุรกิจร้านอาหารนะคะ อย่างแบบทองสมิธอย่างเงี้ยค่อนข้างชัดเจนว่าแบบเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เรารู้สึกว่าเขาทำให้ก๋วยเตี๋ยวเรือมันสามารถ up value ของตัวเองขึ้นมาได้เยอะมากๆ แล้วแค่การเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ เอ้ยทำไมทำให้คนถึงนึกถึง แล้วก็อยากกิน <laughs> ได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเราไป recap ให้ฟังนะคะว่าพี่เอกเขียนไว้ว่ายังไง ปลาไอเบอรี่เป็นนักธุรกิจที่ถูกสัมภาษณ์มากที่สุดคนหนึ่ง ทว่าหนังสือเล่มนี้จะพาคุณเจาะลึกลงไปมากกว่าแค่วิธีคิดในการทำธุรกิจ แต่ว่ายังชวนกันไปค้นถึงวัตถุดิบ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หลอมรวมปรุงรสและประกอบสร้างขึ้นมาเป็นหญิงสาว ผู้เปี่ยมความคิดสร้างสรรค์ เป็นนักธุรกิจพอๆกับเป็นศิลปิน รักความงามพอๆกับรักการชิมอาหาร กล้าหาญพอๆกับนุ่มนวล อะไรที่สร้างเจ้าแม่เครืออาณาจักรอาหารพันล้านขึ้นมาคำตอบอาจเริ่มตั้งแต่ตอนที่เธอเป็นเด็กหญิงอัชรา อะไรเป็นเหตุผลให้ไอเบอรี่กรุ๊ปแตกต่างแล้วก็สร้างความสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่ร้านไอติมไอเบอรี่ กับข้าวกับปลารสนิยม ทองสมิธ ลงสีโภชนา เจริญแกง อันเกิมอันกา แล้วก็อีกมากมายกับไม่หวัดไม่ไหว อ่านแล้วจะเห็นองค์ประกอบที่ค่อยๆก่อร่างขึ้นมาจากตัวตนของผู้หญิงคนนี้ ที่สั่งสมจนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ตั้งแต่พื้นฐานในวัยเยาว์เพื่อนที่คบหา รุ่นพี่รุ่นน้องนอกวงการ การสร้างความไว้วางใจ การสั่งสมรสนิยมด้านศิลปะและตกแต่งภายใน ความช่างสังเกต ใจสู้ไม่ถอย คิดไม่หยุด มีคู่คิดที่ส่งเสริมกัน มีทีมที่แข็งแกร่ง มีระบบที่ชาญฉลาด แล้วก็อีกมากมายในรายละเอียดที่น่าศึกษาเรียนรู้ แล้วจะได้ข้อสรุปว่าถ้าความสำเร็จเป็นอาหารเด็ดสักจาน มันประกอบไปด้วยวัตถุดิบมหาศาลนอกจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่สำคัญวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถเรียนรู้จากเธอได้ ฝึกฝนสั่งสมบ่มเพาะจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราได้เช่นกัน หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือธุรกิจ ไม่ใช่ประวัติชีวิตบุคคล แต่ว่าเป็นหนังสือที่เจาะลึกลงไปในเนื้อตัวและหัวใจของบุคคลที่น่าศึกษาเพื่อสกัดเอาสิ่งดีๆออกมาปรับใช้กับชีวิตเรา หรือกระทั่งนำไปบ่มเพาะลูกหลาน อ่า ก็คือแบบน่าจะเป็นฟีลเดียวกันกับเล่มที่พี่เอ๋เคยเขียน เอ่อ ที่เขาได้ไปสัมภาษณ์คุณมานิตอุดมคุณธรรมอะค่ะ เล่มสิ่งสำคัญของชีวิต เออ ซึ่งเล่มนั้นพลอยก็ชอบมากเหมือนกันของพี่เอ๋ ก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าเล่มนี้น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น แต่ว่าก็จะเป็น based on แบบชีวิตแล้วก็ประสบการณ์ของคุณป่า เออ น่าสนใจนะ ก็หนังสือไม่ได้ถ่ายทอดแค่ว่าด้านสว่างของความสำเร็จ แต่ว่ายังบอกเล่าถึงอุปสรรคความล้มเหลว ช่วงเวลาดำมืดที่จะต้องผ่านพ้นไปอย่างยากลำบาก ไม่ต่างกันกับเส้นทางของทุกคน อ่านแล้วจะรู้สึกมีพลังในการพยายามทำสิ่งที่ใฝ่ฝันตั้งใจ อยากออกไปนอก comfort zone ที่คุณเคย สังเกตสิ่งเล็กน้อยในชีวิตเพื่อนำมาปั้นความฝันใหญ่ กัดฟันฝ่าอุปสรรคยากๆ รักคนรอบตัวมากขึ้น ใส่ใจในงานที่ทำ และอยากส่งมอบสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ อืม อันนี้พี่เอ๋บอกว่าเป็นความรู้สึกระหว่างคุยกับคุณปลาและเขียนเล่มนี้ขึ้นมา พี่เอ๋รีวิวสักขนาดนี้ก็คือแบบ <laughs> ก็คืออยากอ่านมากแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเล่มที่โน้ตไว้เลย เพราะว่าแค่ตอนเปิด pre-order ก็คือแบบขายดีมากๆ เล่มถัดไปที่จะต้องไปเก็บของ บี บี โอ อันเนี้ยงงมากว่าทำไมไม่อ่านสักทีวะเล่มเนี้ย <laughs> จริงๆอ่ะมีเล่มนี้เวอร์ชันภาษาอังกฤษแบบปกแข็งด้วยนะ ตอนนั้นพลอยแบบสั่งมาจากเอ่อ Book Depository อ่ะ คิดดูว่าตอนนี้ Book Depository ปิดไปแล้วอ่ะ ก็คือหลายปีมากแล้วนะคะ ก็คือ What My Bones Know เอ่อ ชื่อภาษาไทยคือรอยทรงจำในกระดูก อืม มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีเวอร์ชันภาษาไทยตีพิมพ์ออกมา แต่ตอนนี้อยากอ่านแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเอองั้นอ่านภาษาไทยละกัน <laughs> ก็เลยจะตามไปเก็บเล่มนี้นะคะ เล่มเนี้ยตอนแรกอะคิดว่าเป็นนิยายใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ใช่ มันคือ มันคือหมวดจิตวิทยาพัฒนาตัวเอง เหมือนเป็นเมมัวมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวอ่านปกหลังให้ฟัง งดงามท่ามกลางความรวดร้าว จุดประกายความหวังให้แก่ผู้ที่ปรารถนาการเยียวยา อืม เบื้องหน้าเธอคือนักข่าวแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการวิทยุ This American Life ผู้ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิต การงาน ความรัก แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยต้องทนทุกข์กับอาการตื่นตระหนกที่เข้าจู่โจมทุกวัน หลังจากการเข้ารับการบำบัดทางจิตมากว่า แปด ปี ในที่สุดคุณหมอก็แจ้งผลการวินิจฉัยว่าเธอเป็น ซี พี ที เอส ดี ก็คือ Complex Post Traumatic Stress Disorder นะคะ หรือความผิดปกติทางจิตใจชนิดซับซ้อนหลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจ ก็ได้เผยเส้นทางชีวิตของตัวเองผ่านบันทึกเรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่เติบโตขึ้นท่ามกลางความเจ็บปวดทางร่างกายแล้วก็จิตใจ จนกลายเป็นหญิงสาวที่เฝ้าบอกตัวเองว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิง ฉันคือดาบ ในวัย สามสิบ เนี่ย เธอได้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มไปด้วยบาดแผลทางใจ แต่ว่าก็เปลี่ยนความเจ็บปวดเหล่านั้นเนี่ยให้กลายเป็นพลังที่ฉุดให้ลุกขึ้นมา หาหนทางเยียวยาตัวเองนะคะ ก็เลยได้ศึกษางานวิจัย แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหลากหลายทั้งนักวิทยาศาสตร์จิตแพทย์ แล้วก็ได้รับการบำบัดด้วยตัวเอง ที่สำคัญก็เลยได้ขุดประวัติครอบครัวกลับไป แล้วก็พบว่าความขมขื่นของบรรพบุรุษที่ต้องอพยพ ต้องเผชิญกับความเกลียดชัง ความรุนแรง ก็ความแปลกแยกเนี่ย ล้วนเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในสายเลือด ราวกับฝังลงในกระดูก และถูกส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นได้ เออ เราก็เชื่อเรื่องนี้นะ ในเรื่องของแบบความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึก trauma ที่มันแบบสามารถที่จะส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นน่ะ เหมือนมันจะฝัง มาใน ดี เอ็น เอ ในเซลล์ของเราโดยที่แบบเราไม่ทันได้ได้รู้ตัวนะคะ เขาก็เลยบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์ของคนที่จิตใจแตกสลายได้อย่างทรงพลัง แต่ว่าก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังแล้วก็สร้างความเข้าใจว่าแม้ว่าบาดแผลทางใจจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจลบเลือน แต่เราสามารถทำความเข้าใจแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกันกับมันได้ แต่ก็มี trigger warning เอาไว้ว่าเนื้อหามีบทบรรยายเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัวนะคะใครสนใจในเรื่องของการ healing เนาะ การเยียวยาตัวเองอะไรเงี้ย เล่มนี้ก็น่าจะเป็นเล่มที่แบบช่วยทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าสาเหตุแล้วก็วิธีการต่อมาจะเป็นหนังสือแนวพัฒนาตัวเองเหมือนกันนะคะ จากสำนักพิมพ์วีเลิร์น เล่มนี้ก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะ ทำไมยังไม่ได้อ่านนะ <laughs> เออ แล้วก็มีเล่มหนึ่งในซีรีส์นี้นะคะแต่ว่าเล่มหลักอะยังไม่ได้อ่านก็คือ Steal Like an Artist ขโมยให้ได้อย่างศิลปิน พลอยอ่านเล่ม Show Your Work ไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าชอบเลย ชอบมากๆเลย แต่ว่ายังไม่ได้อ่านเล่มนี้ Steal Like an Artist เอ่อ มันจะมีกฎที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับการทำงานสร้างสรรค์ เออ จริงๆมันอาจจะมีกฎที่แบบที่ผ่านมาเราอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าเล่มนี้เหมือนจะเป็นสไตล์แบบให้แหกกฎนิดนึงอะไรเงี้ย ซึ่ง สิบ ข้อนะคะที่เขาก็เอามาเขียนเอาไว้ในหนังสือจะมีขโมยให้ได้อย่างศิลปิน อย่ามัวแต่รอจนกว่าจะค้นพบตัวตนแล้วจึงเริ่มลงมือ เขียนหนังสือที่คุณอยากอ่าน ใช้มือของคุณ งานคั่นเวลาและงานอดิเรกเป็นสิ่งสำคัญ เคล็ดลับสร้างผลงานที่ดีและแบ่งปันให้คนอื่นได้เห็น ระยะทางไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป ทำตัวดีๆ เพราะโลกใบนี้มันเล็กนิดเดียว ใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อ เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณทำงานเสร็จ so true ความคิดสร้างสรรค์คือการตัดทอน ตอนที่พลอยอ่าน Show Your Work อะรู้สึกว่ามันอ่านง่าย ตอนนั้นอ่านเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ ก็ยังรู้สึกอ่านง่ายเลย เออ ก็คิดว่าถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาไทยก็น่าจะยิ่งง่ายขึ้นนะคะ อีกเล่มหนึ่งจาก We Learn ที่จะหยิบตั้งแต่ครั้งที่แล้ว แล้วก็ไม่ได้หยิบ เออ แล้วก็โอเค งั้นเดี๋ยวรอบนี้กลับไปหยิบละกัน ก็คือกินเค้กทุกครั้งที่กลุ้มใจแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าค่อนข้าง relate ไง <laughs> รู้สึกว่าแบบ เออ เวลาที่ เอ่อ มีเรื่องเครียดหรือว่ารู้สึกแบบมีความกังวลอะไรอย่างงี้เนาะ เราก็มักจะหาของหวานกินใช่ปะ แต่เราก็เราก็รู้แหละว่าเออแบบกินน้ำตาลเยอะมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเออช่วยไม่ได้อะเวลากินน้ำตาลแล้วมันรู้สึกมีแรงอะเนาะ อ่ะทีเนี้ยก็เลยคิดว่าเล่มนี้มันน่าจะแบบอ่ะช่วยช่วยทำให้ได้อะไรที่ instant พอๆกับการเทคน้ำตาล <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าเคยไหมที่คิดว่าเวลากลุ้มใจ ถ้าได้กินเค้กสักก้อนหรือว่าดูหนังสักเรื่องก็คงจะรู้สึกดีขึ้น แต่สุดท้ายก็ยังเครียดอยู่เหมือนเดิม หนังสือก็จะพาไปพบกับวิธีคลายเครียดที่ถูกต้องนะคะ พร้อมกับเคล็ดลับการพักผ่อนใจที่เห็นผลโดยจิตแพทย์ชื่อดังชาวญี่ปุ่น อืม ถัดมาจาก หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ค่ะ ครั้งที่แล้วก็คือหนังสือหมดก็เลยไม่ได้ซื้อกลับมา แต่ว่าครั้งนี้ก็จะต้องกลับไปเก็บแน่นอนก็คือโอปาติกะอัมพราง เพราะว่าเราอ่านเรื่องกาสักอังคาสแล้วรู้สึกว่าสนุกมาก มันเป็นหนังสือที่มันเป็นสืบสวนสอบสวนนะ แต่ว่ามันฮีลใจฉันมากเลยอะ แบบวันที่เหนื่อยแล้วแบบได้หนังสือที่มันสนุกจนแบบพีคแล้วก็วางไม่ลงอ่านรวดเดียวจบอย่างเงี้ย มันรู้สึกทำให้มัน fulfill อะ เออ มันแบบความเหนื่อยล้าทางร่างกายทางจิตใจอะ มันมันหายเหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องกลับไปเก็บเล่มนี้นะคะ โอปาติกะอัมพรางมันน่าจะเป็นหนังสือที่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับกาสักอังคาส เดี๋ยวพลอยอ่านปกหลังให้ฟัง อสิผู้ช่วยนักสืบซินแคลร์ได้รับการว่าจ้างให้ตามหาคนหายบนพื้นที่หลายพันไร่ เวลาผ่านไปแล้วหลายเดือนจนแทบไม่เหลือความหวังว่าผู้สาบสูญจะยังมีชีวิตอยู่ และผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็เพิ่งป่วยตายไปโดยแทบไม่ทิ้งเบาะแสอะไรเอาไว้ รายละเอียดทั้งหมดได้แรงบันดาลใจมาจากคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเกิดขึ้นจริงนะคะ ผู้คนสูญหาย ผู้ร้ายป่วยตายอย่างสงบ และเหตุสมโทษทันทั้งหมดนับถอยหลังสู่วันสิ้นอายุความ ค่อนข้างเชื่อใจในฝีมืองานเขียนของคุณเบสนะคะ กิติศักดิ์คงคาคิดว่าเล่มนี้ก็น่าจะสนุกแน่นอน ก็เลยยังไงก็ต้องไปเก็บ เผื่อว่าแบบมีวันที่เอออยากจะแบบพักผ่อนด้วยการอ่านหนังสือก็จะหยิบเล่มนี้นะคะ ต่อไปจากสำนักพิมพ์ Enter ที่ยังไงก็ต้องกลับไปเก็บแล้วแหละ งงตัวเองว่าครั้งที่แล้วทำไมไม่ซื้อกลับมาวะ <laughs> ก็คือ Percy Jackson เล่มหกค่ะทุกคน มันออกแล้ว แล้วก็แบบเหตุใดเหตุอันใดฉันถึงไม่ซื้อ จนพอจะกลับไปซื้อก็คือหนังสือหมดจ้ะ โอเค เล่มหกนะคะ เอ่อ Percy Jackson กับถ้วยแห่งทวยเทพ ก็คือเหมือนกับว่า Percy กับ Annabeth อ่ะ เขาก็อยู่ในช่วงม.ปลายใช่ปะ ภารกิจหลักของเด็กม.ปลายก็คือควรจะเป็นการเรียนให้จบม.ปลาย เพื่อที่จะได้เข้ามหาลัย ทีนี้ก่อนที่จะเข้ามหาลัยมันก็แบบเอออาจจะต้องไปเอา recommendation letter จากแบบอะไรผู้ปกครองก็ต้องคือแบบเทพใช่ไหม ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่า Percy ก็จะต้องทำภารกิจเพื่อให้ได้ recommendation letter สามฉบับก่อนจบมัธยมนะคะ แล้วไม่นานนักเขาก็เลยได้รับภารกิจแรกก็คือถ้วยแห่งทวยเทพแห่งโอลิมปัสเนี่ยถูกขโมยไป ประเด็นก็คือว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ ล้วนเป็นเทพผู้อมตะด้วยกันทั้งนั้น งานนี้เพอร์ซี่ก็เลยต้องร่วมพละกำลังกันนะคะ กับแอนนาเบธแล้วก็โกรเวอร์เพื่อที่จะหาถ้วยให้เจอก่อนที่จะสายเกินไป กิจทางโลกก็เยอะ กิจทางสวรรค์ก็รัดตัว เออ สมเป็นคืนวันแสนธรรมดาของมนุษย์กึ่งเทพจริงๆ อ่ะ นี่ก็คือเล่มหกเนาะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งที่ก็ออกในงานหนังสือรอบตุลาที่ผ่านมาก็คือ The Sun and the Star นะคะ ที่เราก็ ไม่ได้ซื้อกลับมา แล้วก็ รอบนี้ก็กลับไปซื้อนะคะ ก็คือดาราหลับฝันตะวันผจญ The Sun and the Star นะคะ ว่ากันว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เมื่อวิกฤตผ่านไปความสงบสุขย่อมมาเยือน แต่เห็นที่หลักการนี้จะใช้ไม่ได้กับนิโคลดิแองเจโลนะคะ ก็คือนิโคลเนี่ยเป็นลูกของฮาเดส ซึ่งเขาอะก็ได้เจอกับประสบการณ์ขมขื่นมาชั่วชีวิตเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขามีแฟนแล้ว ก็คือชื่อว่าวิลโซเลสนะคะ เป็นหนุ่มผู้เป็นดั่งดวงตะวันแถมยังส่องแสงได้ของแท้ก็คือเป็นบุตรของอพอลโลค่ะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าชีวิตของนิโคลเนี่ยพอมีแฟนแล้วแบบเออใดๆก็จะราบรื่นเนาะ แต่กลายเป็นว่าฝันร้ายก็คอยมารบกวนจิตใจเขามากขึ้นทุกที เช่นเดียวกันกับเสียงเรียกนั้น เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากห้วงลึกใต้พิภพ เสียงจากทาทารัส มันคือเสียงของบ๊อบค่ะ เป็นสหายผู้ถูกทอดทิ้งไว้ ไม่มีใครเหลียวแล นิโคลเนี่ยก็เลยเต็มใจรับภารกิจลงไปช่วยบ๊อบกลับขึ้นมาวิลก็ยินดีที่จะไปช่วยกับเขาด้วยนะคะ แต่ว่าคำพยากรณ์ที่ได้รับเนี่ยกลับบ่งชี้ว่าผลลัพธ์ของภารกิจนี้อาจร้ายมากกว่าดี อืม เพราะว่านิโคลอาจจะต้องทิ้งสิ่งที่มีค่าเทียบเท่ากันเอาไว้ที่นั่น โอ้ นะ ก็จักรวาลของเพอร์ซี่แจ็คสันนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนก็ไปตามได้ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเล่มใหม่ออกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูอีกทีนะคะ ใน line up ของสำนักพิมพ์ เล่มใหม่ในจักรวาลเพอร์ซี่แจ็คสันนี่แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องอาจจะแบบเป็นเหมือนเป็นเกร็ดความรู้อะไรประมาณเนี้ย ยังไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพลอยมา confirm ให้นะคะ แล้วก็เล่มสุดท้ายที่เราอยากจะต้องกลับไปเก็บ แล้วก็เล่มนี้เนี่ยถ้าซื้อปุ๊บเนี่ยอ่านแน่นอนเลยก็คือ The Dragon Republic สาธารณรัฐมังกร คือเล่มนี้มันเป็นภาคต่อของ The Poppy War จ้า เราเพิ่งอ่าน Poppy War จบแล้วแบบสนุกมาก อยากอ่านเล่มสองแล้ว ก็อ่านเล่มแรกก่อนนะ ก็คืออันนี้นะคะ สงครามดอกฝิ่นเล่มเนี้ย เอ่อ มันเป็นนิยายแฟนตาซีที่อิงประวัติศาสตร์ ช่วงสงครามโลก สงครามฝิ่น สงครามที่มีการกวาดล้างชาวจีนโดยแบบญี่ปุ่น ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรเงี้ย แล้วก็นางเอกก็คือ เฮ้ย มันพูด มันพูดไม่ได้ เออ ถ้าพูดแล้วอาจจะ spoil เล่มหนึ่งนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวแบบสำหรับคนที่ยังไม่อ่านเล่มหนึ่งเดี๋ยวมันจะ spoil นะคะ ก็คือว่าเอาเป็นว่านางเอกชื่อว่าริน รินเนี่ยเขาเหมือนกับเป็นแบบเด็กที่อยู่ในต่างจังหวัดไกลๆอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามที่จะหนีชีวิตอันนั้นแบบนั้นออกมาโดยการสอบเพื่อเข้าไปอยู่ใน เอ่ โรงเรียนที่เหมือนแบบฝึกทหารอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็แต่ว่าโรงเรียนเนี้ยเอ่อสามารถที่จะทำให้เขาได้มีอนาคตที่ค่อนข้างดีดีกว่าที่เป็นอยู่นะตอนนี้ลินก็เลยพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นให้ได้พยายามสอบให้ผ่านอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอสอบผ่านไปแล้วปุ๊บปั๊บมันก็มีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณว่าเหมือนมันจะมีสงครามดอกฝิ่นเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สามเออแล้วก็ลินจะเป็นคนที่มีพลังอำนาจเหนือมนุษย์หรือไม่และจะใช้และจะใช้พลังอำนาจนั้นในการที่จะแบบกอบกู้เขาเรียกว่าอะไรกอบกู้ชาติได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือใครจะเป็นคนที่กอบกู้ชาติได้กันแน่เออก็นั้นเป็นเล่มหนึ่งส่วนเล่มสองเนี่ยก็คือว่าลินก็เหมือนแบบเลือกที่จะรับพลังอะไรบางอย่างมาแต่พลังนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเออจะควบคุมได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสงครามมันก็โหดร้ายกว่าที่รินคิดเอาไว้เนี่ยแหละทางสำนักพิมพ์ก็บอกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่ขยายวงกว้างขึ้นจากเล่มแรกไปอีกใครที่อ่านเล่มแรกแล้วก็จะต้องไม่พลาดเล่มนี้แน่นอนส่วนใครที่ยังไม่ได้อ่านเล่มแรกอยากให้ลองอ่านชุดนี้เพราะว่าเป็นวรรณกรรมแฟนตาซีที่เอาเรื่องจีนมาเล่าได้อย่างกลมกลืนนะคะก็คือแบบเป็นคนเขียนเดียวกันกับ Yellow Face เออเรารู้สึกว่าเขาแบบเขาเขียนได้ดีอ่ะเขียนงานดีงานละเอียดมากนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นสิบเล่มที่แบบเตรียมไว้แล้วเตรียมมือสั่นไว้เลยและคิดดูว่าดาบแรกคือสิบเล่มแล้ว <laughs> และดาบสุดท้ายจะกี่เล่มก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพลอยจะเอา line up ของแต่ละสำนักพิมพ์มาเปิดให้นะคะว่าแต่ละสำนักพิมพ์นั้นมีคิวหนังสือใดที่กำลังจะออกใหม่ในงานหนังสือรอบนี้บ้างเออใครสนใจก็เตรียมมาจด list ได้เลยสัปดาห์หน้ายาวๆนะคะก็มีคนมาคอมเมนต์เอาไว้ในคลิปก่อนๆในการทำ line up หนังสือว่าเออช่วยขึ้นปกค้างเอาไว้ให้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะขึ้นเอาไว้ให้ยาวๆตลอดระยะเวลาที่พูดถึงหนังสือแต่ละเล่มเลยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วสิบเล่มนี้มีใครได้อ่านเล่มไหนบ้างแล้วก็มาเมามอยได้ส่วนเล่มไหนที่ถูกตาต้องใจนะคะก็มาแชร์ได้ว่าเออเล่มนี้ไม่พลาดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย